เรียกได้ว่าคู่แม่นายเบลล่ารานีแคมเปญและพี่หมื่นล้าน วิลชวิณ เจียรวนนท์ก็เป็นที่จับตามองของคนทั้งประเทศหนักมากเลยค่ะ และเป็นรักครั้งใหม่ของสาวเบลล่าที่แฟนคลับต่างเชียร์กันอย่างเต็มที่เลยก็ว่าได้ค่ะ และเชื่อว่าแฟนคลับก็ต้องสงสัยว่าจริงๆแล้วหนุ่มวิลชวิณนิสัยยังไงกันแน่ และเวลาต่อมาก็ได้มีคนใกล้ชิด ที่วิลชวิณนับถือเป็นพี่สาวอย่างแหวนแหวนออกมายืนยันคอนเฟิร์มว่ารวยหมื่นล้านแต่ติดดินมากชอบกินข้าวตามฟู้ดคอร์ทนั่งเครื่องบินชั้นประหยัดตลอด และก็ได้มีการคอนเฟิร์มความนิสัยน่ารักจากบุคคลที่นับได้ว่าใกล้ชิดเอามากๆอย่างน้าสาวแสนสวยนาตาลี เจียรวนนท์ที่ก่อนหน้านี้ก็ได้มีภาพของนาตาลีถ่ายรูปคู่กับหนุ่มวิลชวิณหลานชายแท้ๆของเธอค่ะ โดยโพสต์นี้เป็นของ Instagram โพลิพัสจัดให้เป็นภาพคู่ของวิลชวิณถ่ายรูปคู่กับนาตาลีซึ่งภาพนี้ถ่ายด้วยกันเมื่อ10 ปีก่อนค่ะโดยนาตาลีได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ในรูปภาพว่าอยากจะเรียกน้องมากแต่จริงๆหลานนะคนนี้หลานเราหล่อจังโตเร็วมากและก็ได้มีการแท็ก Instagram ของหนุ่มวิลชวิณและ Instagram ของคุณแม่หนุ่มวิลชวิณด้วยค่ะ นอกจากนี้สาวนาตาลียังได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้ภาพดังกล่าวใน IG โพลิพัทระบุว่าไปเจอรูปจากตั้งแต่เมื่อไหร่คะโพลิพัทที่เก่งจริงๆไม่ได้หล่ออย่างเดียวสุภาพน่ารักด้วยค่ะ ตอนนั้นก็ได้รับการคอนเฟิร์มจากคอมเมนต์น้าสาวนาตาลีไปแล้วนะคะว่าหลานวิลชวิณสุภาพน่ารัก และตอนนี้เมื่อล่าสุดเลยค่ะที่นาตาลีก็ได้คอนเฟิร์มยืนยันความน่ารักนิสัยดีของวิลชวิณอีกครั้ง เมื่อล่าสุดนาตาลี ควงคู่ฟลุ๊กเกริกพลเดินทางมาร่วมแถลงข่าวกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวความสัมพันธ์ และการลงทุนไทยมาเก๊าณโรงแรมโรสวูดกรุงเทพนักข่าวสื่อมวลชนจึงได้มีโอกาสถามประเด็นที่หลายคนกำลังให้ความสนใจ เกี่ยวกับหนุ่มวิลชวิณกับสาวนาตาลีค่ะโดยคำถามแรกที่นักข่าวเริ่มคำถามก็เป็นการถามถึงรูปที่นาตาลีถ่ายคู่กับหนุ่มวิลชวิณค่ะ นาตาลีจึงได้ตอบว่าเป็นภาพเมื่อ10 ปีที่แล้วที่ถ่ายกับน้องวิวเขาพูดถึงน้องวิวเราก็เลยตอบกลับไปว่านิสัยน่ารักไม่ได้ไปแต่อะไรใครแต่ว่าเราพูดถึงหลานเราว่าน่ารัก และนักข่าวก็ถามอีกว่าและประเด็นที่นักแสดงสาวเบลล่ารานีเปิดตัว กับหลานวิวนาตาลีคิดอย่างไร นาตาลีก็ได้ตอบว่าอันนี้ขอไม่พูดดีกว่าให้เขาพูดกันเองดีกว่าแต่เราพูดทางฝั่งเราได้ว่า เท่าที่รู้จักน้องวิวเป็นคนน่ารักมากแค่คอนเฟิร์มในแง่ที่เขาน่ารักมากค่ะ นาตาลีก็ได้ตอบอีกนะคะว่าไม่ต้องขายกันตรงนี้หรอก เอาเป็นว่าดูน้องเขากันเองดีกว่า ส่วนเรื่องของน้องเขาสองคนขอไม่ตอบและไม่ได้ยุ่งอะไรตรงนี้ ให้เขาบอกกันเองดีกว่านะ ฝั่งนักข่าวจึงถามทิ้งท้ายอีกว่าใครได้หลานเราไปคือโชคดีใช่ไหม นาตาลีก็ได้ตอบว่าแน่นอนค่ะ ก็นับได้ว่านี่เป็นการคอนเฟิร์มแน่ชัดจากปากน้าสาวนาตาลีว่าพี่หมื่นล้านคนนี้นิสัยดีน่ารักจริงอะไรจริง จะสังเกตได้ว่าสาวนาตาลีจะเลี่ยงตอบเรื่องความสัมพันธ์ของเบลล่าและวิลชวิณนะคะ เพราะเขาคงไม่รู้รายละเอียดถึงขนาดนั้น แต่พอถามเรื่องที่เกี่ยวกับหนุ่มวิลชวิณ โดยเฉพาะว่าหลานคนนี้นิสัยใจคอเป็นอย่างไร นาตาลีที่มีศักดิ์เป็นน้าสาวอยู่แล้ว ก็ได้ตอบแบบมั่นใจมากว่าหลานคนนี้เป็นคนดี สุภาพ นิสัยน่ารัก ถ้าใครได้เป็นแฟนก็ถือว่าโชคดีแน่นอน